ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทราบว่า นิมมานผู้มีบาป ท่านแยกที่จริงก็เป็นปริวิตกของท่านเองทั้งคู่นั่นแหละมันเป็นตัวแย้งกันเถียงกันแย้งกันเถียงกันที่จริงมันไม่ใช่เถียงหรอกมันเป็นการวิเคราะห์วิจัย วิเคราะห์วิจัยนัยยะสองนัยยะ นัยยะเนี่ยนัยยะหนึ่งกับอีกนัยยะหนึ่ง ละเอียดละออขึ้นไป หรือบางทีท่านก็ใช้คำว่าเทวดามาบอกอย่างนั้นอย่างนี้อะไร นี่เป็นไปในทางเรียกว่ามารไม่ใช่เทวดา ครั้งนั้นแหละพระผู้มีพระภาคทราบว่านิมมานผู้มีบาป จึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า เรารู้แล้ว เรารู้แล้วว่า ตบะอื่น พระพุทธเจ้า บอกมานะว่าที่จริงก็ซ้อนๆกันว่า มารเอ้ยเอ้ยไอ้ตัวสู่รู้ว่างั้นนะ ทำเป็นมารู้ดี ไอ้ตัวสู่รู้มารเอ้ยท่านสุภาพท่านไม่เหมือนโพธิรักษ์ โพธิรักษ์พูดให้ชัดนะ มารเรารู้แล้วว่าตบะอื่นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะตบะอย่างใดอย่างหนึ่งในตบะทั้งหลายเนี่ย ที่ศาสนาไหนใช้ก็ตาม ตบะอื่นๆอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตบะทั้งหมด หาอำนวยประโยชน์ให้ไม่ ตบะใดๆทั้งหมดหาอำนวยประโยชน์ให้ ไม่มีประโยชน์มันหาประโยชน์ไม่ได้เลย ดุจไม้แจว หรือไม้ถ่อ ไม่อำนวยประโยชน์ นะบนบก ไม้แจวไม้ถ่อไม่อำนวย มันต้องใช้ถ่อเรือ เนี่ยไปใช้ถ่อบนบกจะถ่ออะไรไปเลยถ่อแล้วก็จะให้ตัวเองไหลลื่นไปก็บกมันถ่อไม่ได้ นะ ดุจไม้แจวหรือไม้ถ่อไม่อำนวยประโยชน์บนบกฉะนั้น ในวงเล็บเรา จึงเจริญมรรคคือศีลสมาธิและปัญญาเพื่อความตรัสรู้เป็นผู้บรรลุ ความบริสุทธิ์อย่างยอดเยี่ยมแล้ว นะท่านก็บอกว่าท่านไม่วุ่นหรอกตบะตะเบอะอะไร แต่ท่านใช้การศึกษาสาม ศีลสมาธิปัญญา ฟังให้ดีนะนี่เป็นถ้าอ่านพระไตรปิฎกแตก เห็นไหมว่าไอ้การไปบำเพ็ญอะไรอื่นๆอย่างนอเดินนอนั่งหลับตานออะไรนอนอเนี่ย ทั้งนั้นเป็นตบะ เป็นเรื่องนอกรีต นะ มันเรื่องไม่ได้เรื่องทั้งนั้นน่ะ ต้องมา การศึกษาสามเจริญ นะเจริญมรรคคือศีลสมาธิปัญญา ดูกระมาร ผู้กระทำ อันนี้ก็แปลกนะ ดูกระมารผู้กระทำ แต่มันห้วนๆยังไง
ซึ่งที่สุดครับ มีคำตอบ
ซึ่งที่สุด
ครับ
มารผู้กระทำซึ่งที่สุด ตัวท่านเป็นผู้เรากำจัดเสียได้แล้ว กระทำที่สุดมารกระทำที่สุด ก็มารกระทำที่สุดไม่ได้นี่นะ ตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดเสียได้แล้ว นะพระพุทธเจ้าตรัสว่ามารเป็นผู้กระทำซึ่งที่สุด เอ๊ะมารมันไม่ใช่ผู้กระทำที่สุด
ว่ากว่า ซึ่งที่สุด
ตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดเสียได้แล้ว มันซ้อนอันนี้ลึกซึ้งซ้อน มาร เป็นตัวที่ทำที่สุด เป็นผู้ที่ทำเป็นผู้กระทำ ซึ่งที่สุดมารว่าเป็นตัวผู้กระทำซึ่งที่สุดอวดดีว่าเป็นผู้จบเหมือนอย่างมหาบัวเนี่ย กระทำที่สุดเราหมดแล้วชาติหน้าไม่เกิดไม่เกิดอีกชาติต่อไป ถึงที่สุดได้แล้ว ตัวท่านเป็นผู้ที่เรา กำจัดเสียได้แล้ว ไอ้ที่เข้าใจผิดๆนั้นพระพุทธเจ้ากำจัดเลย มันเป็นมารมันเป็นความผิดความเข้าใจผิดความโง่ มันซ้อนเห็นไหม ตัวท่านเป็นผู้ที่เราบอกตัวมารนี่แหละตัวเข้าใจผิดผิดอย่างเงี้ย นะ เรากำจัดได้เสียแล้ว ไอ้กำจัดความโง่ความผิดความหลงตัวความอะไรพวกนี้ ครั้งนั้นแล คือครบเลย พระพุทธเจ้าตรัสนี่ก็หมายความว่ารู้เท่าทันมารด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วด้วยพระสัพพัญญูแล้ว ครั้งนั้นแล มารผู้มีบาป เป็นทุกข์ เสียใจ พอได้ยินพระพุทธเจ้าตรัสว่า พระพุทธเจ้ารู้จักแล้ว รู้จักหมดเลยรู้จักว่ามารเนี่ยมันไม่ได้เรื่องสักมุมไม่ได้เรื่องสักอย่าง ไม่ถูกต้องสักอย่าง มารมารู้ตัวเข้ามารผู้มีบาปรู้ตัวเข้าก็เป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาค นะทรงรู้จักเรา เสียใจที่พระผู้มีพระภาค รู้จักหน้าตารู้จักไส้พุงตับไต นะหัวใจมันสมอง ของมารได้หมดเลย พระสุคตทรงรู้จักเรา นะ พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง จะเป็นกิเลสจะเป็นมารจะเป็นความโง่จะเป็นอะไรอะไรหมดจะเป็นตัวเลวตัวร้ายอะไรทั้งนั้น เจอความรู้เจอความเข้าใจเจอความเห็น อันยิ่งเนี่ย นี่เป็นสภาวะธรรมนะ เกิดขึ้นมาแทน ขึ้นมาเผชิญกันเลยกับไอ้สิ่งที่ไม่ถูกไม่ดีเป็นมาร ไอ้ที่ถูกที่ดี ที่เป็นสุดยอดแห่งปัญญา เผชิญกันปั๊บ ไอ้เจ้านี่ รีบหนีเลย มันเป็นธรรมฤทธิ์ที่ ใช้ภาษาที่มันมีภาษา ยิ่งใหญ่กว่านี้แล้ว หมายความว่ามันเด็ดขาดเลยไอ้ตัวนี้ต้องหนีต้อง ถ้าปัญญาขึ้นมามารตายกิเลสตาย สรุปเข้าง่ายๆตื้นๆสั้นๆปัญญาเกิด กิเลสตาย ทำปัญญาให้เกิดเถอะ กิเลสตาย ปัญญาเผชิญกิเลสปั๊บของเราเองนะเจอกัน มันเป็นของตัวเองทั้งคู่มารก็ตัวเองปัญญาก็ตัวเอง กิเลสก็ของตัวเองตัว ปัญญาก็ของตัวเอง ปัญญาตัวนี้แหละคือบุญ คือเพชฌฆาตมือเด็ดขาด เพชฌฆาตมือเด็ดขาด ที่อาตมาขยายความมา เพชฌฆาตที่เก่งยิ่งกว่าฌาน นะ อาตมาเคย กล่าวพาดพิงถึงว่า ปัญญา มาร พอเห็นหน้ากันแล้วเนี่ย มารวิ่งหนีหูตูบ พูด ผ่านพูดอธิบายมาหลายทีแล้วก็เอาพระไตรปิฎกเล่มนี้ มาขยายความ ตามภาษาของพระไตรปิฎก ภาษาอาตมาอธิบายเองมาอธิบายมาหมดแล้ว แล้วจะมีรายละเอียดไปอีกอธิบายท่านโอ้นัยยะต่างๆไปอีก หลายบทหลายสูตรมากเลย ในมารสูตร ในมารสังยุตเนี่ยนะ แล้วก็สรุปลงที่ว่าครั้งนั้นแลมารผู้เป็นบาป เป็นทุกข์เสียใจ ว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง สรุปอย่างนี้ทุกสูตร ทุกบท ทุกสูตรทุกบทเลย นะ แสดงถึงว่าต้องมาสร้างปัญญาเนี่ย สร้างพลังงานจิตให้มันเกิด พลังปัญญา ให้เกิดปัญญาให้ได้ พอเกิดปัญญาแล้วก็ นี่คืออาวุธใหญ่ ที่ จัดการการตรัสรู้จัดการการ บรรลุธรรม ปัญญานี่ เพราะฉะนั้นความรู้ที่ใช้ภาษาเรียกว่าปัญญาจึงไม่ใช่ความรู้ของเทวนิยมไม่ใช่ความรู้ของโลกของโลกีอะไรทั่วไปเทวนิยมไม่มีปัญญามีแต่เฉโก อาตมาก็ขยายความ มีแต่เฉกะเฉโกไม่มีความรู้ปัญญาแต่คนทุกวันนี้มันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็ไปสับสนด้วยเอาปัญญาไปใช้แทนหมด ไม่มีใครใช้เฉโกไปหมายถึงความรู้ความฉลาดนะ ไม่เอาด้วยเฮ้ยอย่ามาว่าคู่เฉโกนะ